อันนี้หมุนหรือยัง
หมดแล้วห้า
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าอะไรห้าครับ
หยุดอยู่ดีใช่ไหม
เอ๊ะมีลูกเหมือนกันวะเออนี่ไง
เอาอีกแล้วว่ะลูกหมาแล้วลูกคนดิเพื่อนเอาเอาไงดี
ตังค์ยังไม่พร้อมเอาลูกหมาก่อน
อ๋อยังไม่พร้อม
ไม่ขอให้คือมันต้องลูกหมาอยู่แล้วเพราะว่ามันมีหญิงไง
เออ
อ๋อ
เออหญิงกับหญิง
เฮ้ยถ้ามี
เออ
มีลูกได้นี่แปลกแล้วนะ
แล้วกูได้ achievement เพิ่มด้วยนะเว้ย
หลงมึง
ไอ้เหี้ย
อ่าเอาละ
อ่า
อุ้ย
กูรอดู
มา
เปลี่ยนรถอะครับ
คนนี้แหละ
มึงทำไมมึงมาเจอรถแวนกูหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ไอ้ตังกูไม่ค่อยมี เหี้ย
อ่าทุกอย่าง
ไอ้สัตว์เอ้ย lucky number พอ เฮ้ยกูได้เงินเดือนแล้ว อ่าพวกมึงแม่งเลิกทางนั้นกูก็ต้อง investment ดิครับลงทุนเพื่อให้ครอบครัวเจริญเติบโตไอสัตว์
ขาดทุนแน่เลยกูเป็นหนี้หนักกว่าเดิม
ไปดิวะ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
บ้านอีกแล้ว
house บ้านอีกแล้วเหรอ พ่อมึงไงเฮียกูไม่
โอ้ย ขายขาย
กูไม่เอาแล้วมั้งเนี่ยไอ้
ขาย
ไอ้เฮียเอาไงดีวะไอสัตว์ เชี่ยกูจะเป็นเจ้าพ่อ
เฮ้ยแล้วมันบังคับเอาทางนี้เลยเหรอไม่ใช่ให้ขายด้วยเหรอ
เจ้าพ่อเป็นนี่เหรอวะมาดิกูซื้ออีกโอ้โห เชี่ยคนแพงเลยไม่เอาแล้วไม่ซื้อไม่เอาโอ้โหคือถ้ากูถ้ากูปฏิเสธตอนนี้คือ turn skip เลยนะเว้ยโอ้โหกูต้องเป็นนี่อีกแล้วเหรอ
อีกเป็นหนี้เพื่อนเป็นหนี้
เชี่ยเอ้ย
วงการหนี้มึงยังไม่สิ้นสุดเลย
อากูเอาบ้านถูกๆกันเอาไปเลยสัตว์เดี๋ยวมึงคอยดูจะมีใบแดงมากี่ใบอะตอนเนี้ยกูบอกเลยเรื่องเงินเงินทองทองอะพี่ number one โอ้โหติดลบสองเชี่ย
โอ้โหแสบมาก
โอ้ใบที่สามมาแล้ว
หกใบ
โอ้ใบที่สี่
ห้าใบอะประมาณหกใบประมาณหกใบ
ว่าได้แปดใบไหม
โอ้ my gosh
โอ้ลิก
โอ้โอ้ my แล้วกูจะจ่ายคืนยังไงวะไอ้เหี้ย
เจ็ดใบว่ะ
โอ้ลิก
ชีวิตชีวิตมึงนี่ขัดสนปนเปมาก
อ๋อ
แบ็คลิสเนี่ย
เลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยกูลงทุนเพื่อนการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นน่ะน่ะอ๋อได้ของตัวเองอ๋อไอ้เหี้ยพวกนี้
แบ็คลิสโย
โอ้ย
แม่งได้ตังเอาได้ตังเอาไอ้สัตว์
ไอ้แม่ง เออ
ธนาคารยิ้มหวานเลยครับเออของกูเนี่ยธนาคารยิ้มเลย
นี่ มีครอบครัว
เฮ้ยยังไงไอ้ยังไง
เฮ้ยเออว่ะ
โอ้ไอ้ไอ้
คืออะไร
ยังไง
มึงยัง
ไอ้
ผ่านเลย
ไม่ถึงตรงนี้อีกเหรอวะ
ตังค์มึงเยอะแล้ว ตังค์
เอ้ยไอ้กูเป็นโสดว่ะเอาแล้ว
ไม่มันมันเลือกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเลยกูยังไม่ได้เลือก
มันยังไม่ได้เลือก
ก็สเตย์ไง
อ๋อยังเหรอ
มันเดินมันเดินช้า
มันพิมพ์ว่าสเตย์อะ
อ๋อคุณ อ๋อโอเคโอเคกูเข้าใจผิด
มันเพิ่งมาถึงไง คือ map มันจะ
คืออะไรวะจ็อบ
ใช่เหรอ
เหมือนโอ้ย job ว่ะอันนี้คืออันซ้ายคืออัปเกรดเงินเดือนอันขวาคือหางานใหม่
เพิ่มเงินเดือน
ใหม่เอ๊ะขึ้นเงินเลยอย่างน้อย
โอ้มึงยังจะเอาตังค์อีกเหรอวะ เป็นที่อะไรเนี่ย
มันกรณี
คือคือ map อะมันเราจะเดินเราจะเดินเราจะเดิน
โอ้ดูดิ
map เดียวกันเว้ยแต่แล้วแต่ว่าพวกมึงอะเดินมึงเดินเลขเยอะไง
แล้วมันจะจบเมื่อไหร่อ่ะ
ไอ้ไอ้มันก็เลยช้า
มันไม่หมุนอ่ะมันไม่หมุนสักทีกูงง
หมุนเรื่อยๆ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 หมุนไปเรื่อยๆอะหมุนไปเรื่อยๆแล้วค่อยปล่อย
ไม่คือ
อ้าวเฮียไปแล้วไอ้เฮีย
มึงดึงดึงหมุนก็ได้แบบกดทีเดียวหมุนอ่ะ
กดตรงไหน
action อะไรอีกวะ
หมายถึงว่ามึงคล้ายๆแบบประมาณว่ามึงใช้มือ spin เองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรอะ
แต่มึงใช้เมาส์อ่ะ
costume contest แล้วยังไงอะ
ชนะได้หนึ่งแสนเหรอ
อันนี้คือไอ้มึงอะไรแม่งไอ้สัตว์มึงอะไรมึงปล้นตังกูเหรอให้กูต้องชนะดิวะไอ้สัตว์เพื่อนหนึ่งแสนไอ้เหี้ยถ้ากูแพ้โอ้พ่อมึงอะ
กูจะช่วยอะเนี่ย
อะไรใครได้อ่ะ
ใครได้อะไรกูแพ้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมันได้ข้าวแล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย ไอ้ควายเหี้ยกูต้องเสียอีกแสนหนึ่งไม่
ใครหมุนวะ
ไอ้เชี่ยเบกว่ามันเปิดศึกกับกูแล้วโอ้โหแล้วแม่งคือไม่ให้กูกู้ด้วยเหรอเนี่ยอ๋ออันไม่อันนี้คือเดินละอันนี้คือเดินละ
เอ๊ะสีเองอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้กูจะหนึ่งล้านแล้วครับเออสัตว์อย่างตึงทำทำสมุดสมุดไอเนี่ยสมุดอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันเฮ้ยเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบไอสัตว์เอาเชื่อกู
อะไรอ่ะ ร็อกเปอร์ วินเนอร์ได้แสนเองนะ
เออแสนไอสัตว์แสนหนึ่งมีค่ากับกูมากเพื่อนตอนเนี้ย
มาดิมา
เป่ากับกูเฮ้ยเดี๋ยว
ตามมากูก็แสนนึง
เออมาดิ
เอาชิบหายแล้วถ้ากูแพ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนึกว่ามันมีแต่ได้ไอสัตว์
กูหมุนก่อนแล้วกัน
ฮิวมึงเก๊กเออนั่นแหละดีดีดีมากดีมากฮิวมันต้องไอ้ไอ้กดยังไงหมุนนะทีเดียวอะ
หนึ่ง
คลิกแล้วก็หมุนคลิกแล้วก็หมุนเมาส์อ่ะ
คลิกคลิกเลขอะไรก็ได้แล้วมึงก็ดันซ้ายอ่ะดันซ้ายแค่ครั้งเดียวอ่ะ
สะสะบัด
เหมือนลากลากไปทางซ้ายเงี้ย
สะบัด
แน่ไง
เออนั่นแหละเนี่ย
ไอ้ฮิวเพื่อนรัก
ก็ก็ชนะอยู่ดี
ไอ้ฮิวเพื่อนแท้ดีมากเพื่อนเอาตังค์มาให้กูอย่างนี้แหละถือว่าถูกต้อง
เหี้ยอะไรวะแม่งแดกเพื่อนไอ้สัตว์ให้เพื่อนกิน
โอ้มึงให้กูเฮ้ยมึงดูตังค์กูมึงเห็นใบแดงๆตรงชื่อกูไหมไป โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย แต่ก็ดีที่ไม่ต้องเสียตังค์ไงกูเดินแค่นี้เหรอดูสารคดีว่ะกับ
หนึ่ง
เดียวโย
Sell your house sell your house
เฮียขายบ้าน เฮียทำไมมึงมีอะไรอย่างนี้มาให้กูเลือกวะ เฮ้ยกูดูสารคดีดีกว่าความรู้จะได้พรั่งพรู
กูได้เอ็ดไอ้เหี้ยมึงมีมีความรู้เหรอวะ
อ๋อแน่นอนความรู้ทางด้านการลงทุนนะเพื่อนต่อเลยไอ้
นะ
มึงลงของกูสิบป่ะเพื่อนมึงไม่ชอบสิบเหรอ
ลงเลขตัวเองวะเนี่ยอ๋อหมุนใหม่หมุนใหม่
อันนี้มันยังไม่หมุนอันนี้ไม่หมุน
หมุนใหม่
ยังไม่หมุน
มันต้องหมุนแรงๆใช่ไหมอ่ะ
เออ
เออ
หมุนเบาก็ไม่ได้วะอะไรวะเนี่ย
เออเออไอ้ไอ้ดีมากมันต้องอย่างนั้นเพื่อนกู
มึงจะจ่ายหนี้ยังไงวะลิก
เฉย กูก็ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยไอ้มันเดินช้าเนาะ
ไอ้บอกว่าเฮียแม่งมึงยังทำบ้านมึง
กูยังไม่แต่งงานเลยเหี้ย
ยังไม่แต่งงานเลยมึงจะสร้างครอบครัวไงวะ ดีมากไอ้มึง โอ้โหพูดอีกก็ถูกอีกไอ้เห็นป่ะสาย investment อย่างเราอะไอ้ อ๋อเฮียแม่งขับทับกูอีก
โอ้โหโอ้โหมีตังค์เป็น
ไอ้เฮียมีเป็นล้านมันเป็นอ่ามึงสนุกแล้วไอ้โอ้แต่ตังค์มันเยอะอะตังค์มันเยอะไอ้อะ
ล้านแล้วอะ บ้าเถอะ สองแสนห้าไปชิว
โอ้โห ผมแบบผมแบบว่า
นี่ดีกว่า
โอ้โหมีบ้านไม่มีหนี้สินด้วยเวน
ๆแล้วมันจะชนะนับแพ้ชนะกันไงวะ
ก็รอดูรอดูมันจะบอกอยู่ไปแล้วแม่กูได้เป็นสิบโอ้ ได้เก้าเฮ้ยนี่คือ
โอ้โหได้เก้าเยอะ
ไลน์คอร์ส
online course กับ continue life ว่ะเพื่อน มันจะไปเรียนเพิ่มเปล่า
เฮ้ยเมฆมึงมาสายเรียนรู้แล้วอ่ะเพื่อน
เออมาใส่เรียนรู้แล้วมงกุฎอยู่ที่มึงเอาว่ะเพื่อนกูคิด
ชิเมฆแม่งแย่งมงกุฎความรักกูไปได้ไงวะไอ้สัตว์
เอาอันนี้ดีกว่า
ยอดนักรักอ่ะ นี่นี่แบบเหมือนเรียนปโท
อืม
ช่วงโควิดไงเรียนออนไลน์
เออนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะเซอร์เซอร์
อันนี้อาชีพอาชีพอาชีพมึงจะเป็นดาราศาสตร์หรือว่าจะเป็นไม่รู้ว่าอะไรเกี่ยวกับสมองอ่ะเมฆดาราศาสตร์ป่ะเมฆ
เซอร์จิออน
เฮ้ยเมฆกูสมองว่ะ มาแล้วเปลี่ยนเลข
โอ้โห
lucky ด้วย ไอ้เหี้ยลงเลขตัวเอง อะไรวะเนี่ยมึงปั๊มตังค์นี่หว่า
แม่งหมุนก็น้อยน้อยไป
โอ้โหเหี้ยมันได้เงินเดือนสองรอบเลย้อันนี้อะไรอ่ะโอ้โห
โอ
up เงินเดือนเดี๋ยวใจเย็น
โอ้เฮีย อัพเพอะ
มึงเพิ่งหางานได้เมื่อกี้ มึงจะ up เงินเดือนเลยเหรอวะโอ้โหเพื่อนกูไปแล้ว
อยากซื้อบ้านอ่ะ
เออมึงซื้อเถอะมึงรวยแล้วไอ้เหี้ย กูซื้อตั้งแต่ไม่มีตังค์อ่ะ มาจังหวะนี้ยังไง
ไอ้หมูอ่ะหมู
โอ้โหสี่ มีเกี๊ยว
จะถึงก็ไม่ถึง
เอ้ย
ไม่ขึ้นเลย
มึงจะฟังหนังสือเสียงอยู่บ้านแล้วว่ามึงจะไปเป็นอะไรวะเชฟ ซูชิ
เรียนทำอาหารเออเออนั่นแหละ
เออเฮ้ย
ไอฮิวมันเชฟไงมันก็เป็นทำอาหารเลย
เออ
เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยมันเริ่มเป็นไอ้นี่แล้วว่ะหนังสือมันเริ่มเพิ่มแล้วนะเว้ยเมฆกูบอกเลย
ตัด โอ้ทำไมกูได้แค่เนี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยเก้าโอเค ไปแล้ว
เอาว่าได้ตังค์ว่ะเพื่อนกู
หลบทางหลบทางให้พี่หน่อยน้องเอ้ยอ้าว กูอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์เป่ายิงฉุบว่ะเป่ายิงฉุบ
เดียวกูเลย เฮ้ยมึงตามมาไม่ชุบเป่าไม่ชุบกูเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยฉุบ
กูไม่เอาไม่เอา กูไม่เอาไม่เอาเอ้ยเอ้ยแต่เฮ้ยแต่อย่างน้อยผมยังมีโอกาสได้เงินเอ้ยแต่นี่เสียแน่นอนเฮ้ยแต่ผม
โอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
ถึงเวลาที่ผมจะต้องให้ความสำคัญกับความรู้ ผมจะเรียนต่อเฮ้ยกูเรียนปอโทแล้วเว้ยกูเรียนสูงกว่าเว้ยนี่กูเป็นอ่า
ต่อฟิล์มฟิล์ม director ฟิล์ม director
ไม่ไม่เอากูเป็นกูเป็น robot engineer ดีกว่าเงินเดือนเยอะกว่า
เฮ้ยมึงย้ายจากเลขสิบมาเป็นเลขหนึ่งว่ะเลข
อ้าวเวนเลยเดี๋ยวเฮีย <laughs> ไม่แต่กูเห็นเงินเดือนตอนนี้สำคัญกว่าเพื่อนไอ้เชี่ยแม่งเดินเยอะชิบหายเออแต่มันก็อยู่ตรงนี้อยู่ดีนี่หว่าอ๋อ online course กับ
Continue life
continue life ว่ะ อ้าวเพื่อนยังไง
มึงต้อง continue life แล้วล่ะมึงไม่ได้เรียนน่ะไอ้เรียนมาแค่อันเดียวเอง
มึงไม่ได้เรียนว่ะเฮ้ยมันว่ามึงอะ
หลอกด่ามึงนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเรียนเรียนสักนิดสักหน่อยเอาความรู้นิดนิด
เอ้ยเรียนสักนิดสักหน่อยวะ
อ๋อแต่ลิกแต่ตอนนี้มึงมงกุฎมึง ของมึงมงกุฎมึงเป็นรูปหมูใช่ไหม
อ่ะแน่นอนกูราชาเงินเก็บราชาหนี้
แต่ เงินกู้ไอ้เหี้ย
<laughs> เอามันจะเป็นอาชีพอะไรไอ้มึงอย่าเลือกทางกูเออเฮ้ยอันนี้คือไปเที่ยวเรือยอชว่ะ
อ้าว
กับขายบ้าน
เฮ้ยไอ้มึงไปขายบ้านดีกว่า
ไปเที่ยวสิไป
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เที่ยวไปแล้ว
เพื่อนกูเพื่อนกูไปแล้วว่ะ
ตังค์เยอะแยะ
เพื่อนกูเที่ยวแล้วว่ะ
เฮ้ย
สามสี่วะเมกอะ
สอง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เลขแปดอีกไอ้สัตว์
ไอ้มันเปลี่ยนเลขแล้วไง
เออมันเปลี่ยนละไอ้นี่อะไร
save risky what the fuck
มึงจะไป เสี่ยงหรือมึงจะหรือมึงจะไป
we do speak
save หรือมึงจะไปเสี่ยงเพื่อน
เสี่ยงดีกว่าเมฆชีวิตต้องท้าทาย
เอ้ย
เฮ้ยทำไมทำไมไอ้แม่งแนะนำเป็นเสียงวะ
เอ้ย ตังเยอะนะเพื่อนอย่าไปกลัว
มีมีครอบครัวแล้วเสี่ยงไม่ได้
เออ
อ๋อ
แย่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 ไปแล้วเพื่อนกู
แย่ว่ะ
มึงจะเล่นจิ๊กซอว์
อีท
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เอ้ยลอตเตอรี่มัน
ซอ หมื่นอะไรเงี้ย
เง
เออก็ได้นี่หว่า
ไม่ให้กูมากงอมาแล้วว่าฮิวโก้ยังไงครับตอนนี้
อ๋อสิบสิบสิบโอ้ยเจ็ดใครอะ
ของเมฆไง
ของเมฆ
วู้อย่างเงี้ย
<laughs> แล้วดูเดินช่องเดียวเหี้ยทุเรศใช่ไหมอ่ามึงจะ continue life หรือว่ามึงจะไปเรียนเอ้ย
เออเออใช่ใช่ใช่
อะไร เรียนต่อ
อ๋อเดี๋ยวเรียนต่ออีกแล้วว่าเอาว่ะ
ตังค์ไม่มีก็จะเรียนอ่ะเนี่ยจบปโทเป็นงี้สัตว์
ความรู้ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพ engineer กังหันลมว่ะเออ
เป็นเชฟมาแล้วกูกลายเป็นอาชีพนี้ได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ ความสมเหตุสมผลอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูอยากจ่ายนี่อ่ะ
ไม่ต้องจ่ายมึงอะ
เอ้ยแต่กูไม่มีน่าจะไม่น่าจะมีตังค์จ่ายวะตอนนี้
เฮ้ยอะไรอะตามมึงอีกแล้วกูได้เล่นน้อยจังวะ ว้ายโอ้ไอ้เหี้ย
เออ อะไรอะไรโอ้ยกูลงแรกตัวเองเว้ยไอ้เหี้ยแต่เพื่อเหี้ยเอ้ยแต่กูก็หมุนต่อได้อยู่ดีนี่หว่าใช่ป่ะ หรือเปล่าวะ
เอาจริงๆคือตอนนี้ไอ้ไอ้ลิกตังไม่มีเลยนะเนี่ยตอน
เออว่ะเออเออ
เออเด็กสัตว์ กูไม่มีตังค์จ่ายเรียนต่อด้วยแม่กูต้อง keep continue เนี่ยชีวิตกู <laughs> ชิบหายเฮ้ยเจ๊อ้าว เม
อะไรอะ
ฆ
เอก
เมฆ
มึงเพิ่งได้มาเนี่ยเหรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่กูได้ตังค์เงินเดือนกูมาแล้ว เฮ้ยลงเงินเดือนเอ้าอะไรกันเนี่ย
มีลูก
Family เฮ้ยถึงเวลาแล้ว
แล้วมึงจะเอาลูกซ้อนไหนวะ
ไม่รู้พอดีพี่มันวัยรุ่นสร้างตัวน้องเฮ้ยนี่ข้าวหัวใจกูมาแล้วเป็นไงนี่เป็นไงแล้วผมมาวัยรุ่นสร้างตัวครับน็อตรถกูเนี่ยตัวละแสน
เฮ้ยอยา